แปลกดีครับ เพราะว่าปกติก็จะไม่มีรายการไหนที่แบบว่า คือถามมาเราต้องตอบอะไรเงี้ย ก็ตอนแรกก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าสนุกดี <laughs> แอบถามผมไปตั้งหลายอย่าง ก็เผลอตอบไปตั้งเยอะนะ <laughs> ต้องติดตามครับในรายการครับ
พี่เคนฮะ พี่หน่อยสุดเอื่อมเพราะพี่เคน spoil ลูกมากเกินไป
ไม่จริงครับ นี่เป็นไงไม่ต้องคิดเลยโอ้โห
อันนี้ก็ spoil แล้วเนี่ย
แหมกะหลอกผมมาเจ้า
มุมขี้อ้อนของพี่หน่อย
ครับ
ที่ไม่มีใครเคยเห็นเป็นแบบไหนครับ
จริงๆคุณหน่อยก็ไม่ค่อยขี้อ้อนนะครับ ถ้าไม่อยากได้อะไร ผมเป็นสายเพย์
ไอ้
นานๆจะเห็นเมียอ้อนจ่าย
ซื้อบ้านพักตากอากาศ 12 ไร่ ไว้สวีทหวานกับพี่หน่อย
ไม่ได้ซื้อให้พี่หน่อยซื้อให้ตัวเอง
แมนๆอย่างพี่ยอมรับไปเลยครับว่าพี่กลัวเมีย
โอ้โห เกือบแล้วเนี่ยเกือบตอบแล้ว
พี่เคนฮะ ผู้ชายอบอุ่นอย่างพี่เคยคิดนอกลู่นอกทางบ้างไหมฮะ
เคย ตอบเร็วไว้เปล่า
moment สุดหวานที่พี่หน่อยจะได้เห็นตอนเช้าคืออะไรครับพี่ อ๋อ
ไม่รู้ผมถามก็สร้างเรื่องไปงั้นถามมาก็ตอบไป
เพราะบทท้าทายรับเล่นทันทีไม่สนค่าตัวใช่หรือไม่ โอ้โห
บทท้าทายไงครับพี่เคนครับ
ไอเดียที่บอกว่าเขาบอกว่าเคนติดอยู่ในสระว่ายน้ำกับแฟนแล้วขึ้นไม่ได้แค่นี้ผมก็เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
มีกระแสวิจารณ์หนักว่าเดอะพูเลียนแบบหนังต่างประเทศใช่หรือไม่
ใครพูดใครพูด
สิงกระทิงซ่า